ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ออกตรงๆถูกทั้งอำเภอ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ท่านบอก ฉันไม่ได้ให้หวยนะ แค่พูดกับสังกะสี หลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าให้ฟัง หลวงพ่อจงให้หวยสังกะสี เล่าโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อจงนี่ความจริงให้หวยแม่น แต่คนรับหวยไปนั่นแหละ เอาไปเล่นได้ดีหรือไม่ได้ดีก็ช่าง วันหนึ่งก็มีงานทำบุญที่ตลาดบ้านแพนที่อำเภอเสนา เขาก็นิมนต์อาตมาไปด้วย หลวงพ่อจงด้วย อยู่กันคนละวัด แต่ความจริงหลวงพ่อจงท่านอยู่ไกลกว่ามาก ท่านไปถึงก่อนเสมอ เวลาที่เขาทำบุญ หลวงพ่อจงมีอาวุโสมากที่สุด นั่งข้างหน้าอาตมาก็มีอาวุโสน้อยที่สุด นั่งปลายแถวอย่างนี้เป็นปกติ และนอกจากนั้น พระคณาธิการก็มีอายุมากๆกว่าอาตมาทั้งนั้น เมื่อฉันข้าวเสร็จจะยะถาสัพพีก็มีคนหนึ่งเข้าไปขอหวยหลวงพ่อจง เจ้าบ้านนั่นแหละเป็นร้านค้าเข้าไปขอหวยหลวงพ่อจง แล้วเขาเองก็เป็นร้านค้าสังกะสีเสียด้วย เขาก็บอกว่าหลวงพ่อขอรับ การค้ามันไม่ค่อยดี อยากจะขอหวยสักสองตัวสามตัว หลวงพ่อท่านก็บอกว่าหวยท่านไม่มีหรอก ท่านไม่รู้หรอก ไอ้เรื่องหวยน่ะ ที่วัดท่านน่ะ ขาดสังกะสีอยู่กี่แผ่นก็ไม่ทราบ ท่านพูดจำนวนร้อย แล้วก็มีเศษสิบเศษหน่วยเศษ ไอ้เลขมันก็เป็นสามตัวตามจำนวนนั้น อีตาแปะนั้นก็เลยบอกว่า ถ้าผมถูกหวยนะขอรับหลวงพ่อ ผมจะซื้อสังกะสีจำนวนเท่านี้ไปถวายหลวงพ่อ เอาไปถวายโดยไม่ต้องเรี่ยไรใครขอรับ ขอให้หลวงพ่อให้หวย ท่านก็บอกไม่มีหวย หวยท่านไม่มี แต่สังกะสีเท่านี้ ท่านยังหาซื้อไม่ได้ แล้วท่านจะรู้หวยได้อย่างไร อาตมาอยู่ข้างท้ายก็รำคาญปากเต็มที เลยเรียกเฒ่าแก่คนนั้นมาบอก มานี่มา แกก็มาหา ก็พูดดังๆ บอกไอ้เรื่องหวยน่ะ อย่าไปขอหลวงพ่อท่านเลย ถามว่าจำได้ไหม หลวงพ่อท่านขาดสังกะสีอยู่กี่แผ่น เฒ่าแก่ก็จำได้ว่า ขาดอยู่หกร้อยแผ่นเศษๆ ถามว่าเศษเท่าไหร่ แกจำได้ ก็เขียนเลขลงไป ก็บอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เมื่อหลวงพ่อท่านต้องการสังกะสี เราก็เอาเลขสังกะสีเนี่ยแหละไปซื้อหวย ถ้าหากว่าเราจะได้สังกะสีไปถวายหลวงพ่อจริงๆ เลขสังกะสีอันนี้มันก็เป็นหวย มันก็บันดาลให้ถูก เพราะว่าเราจะทำบุญ เราจะซื้อเท่าไหร่ก็ช่าง แต่เมื่อได้สตางค์แล้วก็เอาไปซื้อสังกะสีถวายหลวงพ่อตามจำนวนที่ท่านต้องการ หลวงพ่อจงก็หัวเราะคิกๆตามปกติท่านแบบนั้น ในที่สุดยถาสัพพีเสร็จก็กลับ รุ่งขึ้นหวยก็ออก ปรากฏว่าชาวอำเภอเสนาถูกหวยกันเป็นตับเลขท้ายสามตัว พอถูกหวยเสร็จเรียบร้อย พ่อเจ้าประคุณอีตาแปะก็ขนสังกะสีในบ้านแกนั่นแหละ ตามจำนวนที่หลวงพ่อจงบอกไว้ เอาไปถวายหลวงพ่อจง พอไปถึงขนขึ้นวัด ไอ้วัดของท่านก็ใกล้เมื่อไหร่ เดินต้องสองสามเส้นจากท่าน้ำวัดกว่าจะถึงมีถนนยาว ขอโทษไม่ใช่สองสามเส้น เห็นจะเป็นสี่ห้าเส้น หรือจะกี่เส้นก็ไม่ทราบ มันไกลจริงๆ ท่านหัวเราะชอบใจใหญ่บอกว่า วัดท่านไม่ได้มุงสังกะสี วัดของท่านมุงกระเบื้อง เอาสังกะสีมาทำไม ตาแปะแกเลยบอกว่า ก็หลวงพ่อบอกว่าต้องการสังกะสี ท่านก็หัวเราะชอบใจใหญ่ ถามว่าเฒ่าแก่แกขออะไรฉันล่ะ เขาก็บอกว่าขอหวย ท่านถามว่าไอ้สังกะสีน่ะมันจำนวนกี่แผ่น เขาก็บอกเป็นจำนวนหกร้อยแผ่นเศษ ท่านถามว่ามันตรงกับอะไร เขาเลยบอกว่าตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ท่านก็หัวเราะชอบใจ ท่านบอกว่าฉันไม่ได้ให้หวยนะ ฉันพูดเรื่องสังกะสี แต่สังกะสีที่เฒ่าแก่เอามาให้ฉันน่ะ ฉันไม่เอาหรอก เพราะที่วัดนี้ไม่ได้มุงสังกะสี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่